ถึงสิเกิดบานหนอกขอกหน้าบานปลาขาดอนบ่่่ำลวยเป็นแสนเป็นล้านคือเพิน่นแต่ว่าเฮามีวัดมีว่ามีคู่บาอาจารย์มีผีมีหนองที่หักศีลหักธรรมเฮามีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถึกเห็นตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้ายางหน่อยหน่อยในเสื่อว่าบาปมีบุญมีชาติหนาชาติก่อนนรกสวรรค์นีเฮ็ดดีก็ยอมได้รับผลดี เหตุสัวก็ยอมได้รับผลสัวพระพุทธศาสนาซ้อนเรื่องเหตุเรื่องปัจจัยเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีวานผืชดจากไหก็ได้ผลจังสันผ่อนซ่อนเจ้าของพูมใจใน่เจ้าของเมนสิเกิดบานหนอกคอกหน้าถูกหยากปากมองบ่รหลับ่รวยบ่สวยบ่งามแต่เขามีโอกาสได้เขาวัดได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมเป็นผู้บประมาทได้ยินเสียงปากเสียงเบาของ